สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ ในตอนนี้นะครับมีผู้ใช้งานวิดีโอคอลแอปพลิเคชัน Line บางท่านเจอปัญหานี้อยู่นะครับ นั่นก็คือเวลาเราโทรหาเพื่อนบางคนเนี่ยปรากฏว่า กล้องเขาไม่ขึ้นครับ ทั้งที่คู่สนทนาเราก็บอกเราว่ากล้องใช้ได้ปกตินะครับ แต่ทางเราเนี่ย ไม่เห็นหน้าเขาซะงั้น แต่พอเราลองโทรไปหาคนอื่น ก็ปรากฏว่า ขึ้นได้ปกติเห็นหน้าฝ่ายตรงข้ามได้ปกติ มันเป็นเพราะอะไรนั่นเองนะครับ คือตอนนี้นะครับทางแอปพลิเคชัน Line เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยมันจะมีระบบหนึ่งครับ ก็คือระบบที่ช่วยให้เราประหยัดพลังงานในการโทรวิดีโอคอลนั่นเอง แต่ฟังก์ชันนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อมือถือบางรุ่นที่เขาไม่รองรับนะครับ หมายถึงคู่สนทนาของเรามือถือของเขาถ้าเขาไม่รองรับเนี่ยก็จะส่งผลให้เราไม่เห็นกล้องเขานั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการปิดฟังก์ชันนั้นนะครับ อันดับแรกนะครับให้คุณผู้ชมเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line ครับ ปึ๊บ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมอยู่ที่หัวข้อหน้าหลักนะครับ จากนั้นให้เราสังเกตที่บริเวณมุมขวาบนครับ <coughs> มันจะมีไอคอนฟันเฟืองตั้งค่าอยู่นะครับ ให้คุณผู้ชมเข้าไปเลยครับปึ๊บ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปที่เมนู โทรนั่นเองครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ พอเข้ามาในเมนูการโทรแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมไปที่เมนูการตั้งค่าขั้นสูงสำหรับการโทรนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ พอเข้ามาในเมนูการตั้งค่าขั้นสูงสำหรับการโทรแล้วนะครับ หัวข้อที่เราจะเห็นว่าเพิ่มเข้ามาก็คือ ใช้ตัวแปลงสัญญาณวิดีโอของอุปกรณ์นั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยจะช่วยประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ แล้วก็ป้องกันเครื่องร้อนนั่นเองนะครับ แล้วก็เขาจะมี บอกไว้ว่าโปรดปิดตัวเลือกนี้หากคุณพบปัญหาเกี่ยวกับการวิดีโอคอลเนื่องจากมือถือบางรุ่นเนี่ยเขาไม่รองรับฟังก์ชันนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเจอปัญหาโทรวิดีโอคอลหาบางคนแล้วไม่เห็นหน้าเขานะครับ ให้เข้ามาปิดฟังก์ชันนี้ได้เลยครับปึ๊บ เพียงเท่านี้นะครับ ปัญหาที่เราโทรวิดีโอคอลหาเพื่อนของเราเฉพาะคนคนนั้นเลยแล้วเราไม่เห็นหน้าเขาเนี่ยก็จะหายไปแล้วนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมรับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ นายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย